อีกแล้วชาวบ้านร้องเด็กแว้นรวมตัวกว่า 100 คันแข่งรถย้อนศรยกล้อบนทางหลวง ไม่สนกฎหมายไม่กลัวอุบัติเหตุ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตามที่มีการร้องเรียนจากชาวบ้านบริเวณหน้าโรงเรียนนานาชาติ ถนนสาย 36 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากตั้งแก๊งแข่งรถตามไหล่ทางโดยไม่เกรงกลัวต่ออุบัติเหตุ แข่งรถบนถนนหลวงกว่า 100 คัน อีกทั้งเบิ้ลรถเสียงดัง นอกจากนี้ยังยกล้อโชว์แข่งกันอีกด้วย ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจทำได้เพียงขับรถเปิดสัญญาณไซเรนไล่ให้กลุ่มเด็กแว้นแตกกระเจิง แต่เมื่อตำรวจกลับไปก็วนกลับมารวมตัวแข่งรถกันใหม่ โดยไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่และอุบัติเหตุ ชาวบ้านวอนให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดตรวจสอบกลุ่มเด็กแว้นหรือจับกุมให้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและลดปัญหาแข่งรถบนไหล่ทางก่อกวนประชาชน
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต